Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ 6 NPC ที่ควรได้เป็นตัวละครที่เล่นได้มากที่สุดในเกม Genshin Impact นะฮะ เนื่องจากเกม Genshin Impact นี้เป็นเกมที่ทำเนื้อเรื่องของ NPC ออกมาได้ดีงามมากๆ บาง quest ทำมาผู้เล่นบ่อน้ำตาแตกเลยก็มี บาง quest ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับ NPC ตัวนั้นเสมือนเป็นเพื่อนของเราจริงๆ ซึ่ง topic นี้เนี่ยมีคนเคยขอมาในคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้ lakoi ทำ NPC ที่ควรจะเป็นตัวละครที่เล่นได้ ก็คือเอาง่ายๆคือลงมาในตู้กาชานั่นเอง เพราะมันคงจะฟินน่าดู แน่นอนว่า NPC เกมนี้เยอะมากอาจจะมีหลายตัวที่เราไม่ได้เอามา แต่เราเนี่ยก็รวบรวมมา 6 ตัว 6 ลำดับนี้นะ ที่ควรได้เป็นตัวละครที่เล่นได้มากที่สุดเลย จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั้น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้เช่นเคยนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 6 กันเลยดีกว่านั่นคือมาดาม Ping นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะเคยเห็นรูปมาบ้างแล้วใน PV ต่างๆนะ เป็น NPC ที่เราคุ้นเคยกันดี มาดาม Ping มีชื่อหนึ่งก็คือเจ้าขับขานล่องนาครา เป็น NPC ที่อยู่คู่กับเกนชินมาอย่างยาวนานมากๆ แล้วก็สมควรมากๆ ที่จะกลายเป็นตัวละครที่เล่นได้ เนื้อเรื่องคร่าวๆของมาดาม Ping ก็คือเมื่อราว 3,000 กว่าปีก่อน เร็กซ์ลาพิสได้ก่อตั้งเมืองลิเว่ขึ้นมา และได้ทำสัญญากับเหล่าเซียนเพื่อปกป้องผู้คนในเมือง พวกเขาได้ร่วมมือกันสร้างเมืองและถ่ายทอดการดำรงชีวิต และเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับประชาชน และเจ้าขับขานล่องนาครา ก็เป็นหนึ่งในเซียนที่ยืนเคียงข้างเร็กลาพิสในบรรดาเหล่าเซียนทั้งหมดเนี่ยกุ้ยจงหรือเทพแห่งฝุ่นธุลีเป็นเพื่อนที่สนิทกับเจ้าขับขานล่องนาครามากที่สุด แต่หลังจากกุ้ยจงได้ตายไปในสงครามเทพอสูร เจ้าขับขานล่องนาคราก็ได้ตัดสินใจละทิ้งการเป็นเซียน และอยู่ร่วมกับเหล่าผู้คนในเมือง เธอได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเองให้กลายเป็นหญิงชรา และเรียกตัวเองว่ามาดาม Ping มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละคร NPC ที่มี story ที่น่าสนใจมากๆ และเป็นบุคคลสำคัญมากๆในเมืองหรือเวกหนึ่งคน เอาจริงเนี่ยมาดาม Ping เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะ แต่ตอนเกมเปิดเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นว่าหน้าตาจริงๆของมาดาม Ping เป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยมีให้เห็นออกมาแล้วตาม trailer กิจกรรมก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คล้ายกับตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ตอนเกมเปิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็คือเซียนอยู่ในเจ้าวังวนเมคานั่นเอง ที่สมัยก่อนเป็น NPC นะ เป็นนก NPC ตัวหนึ่งอะแต่ปัจจุบันครับกลายเป็นตัวละครที่เล่นได้ไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่แน่ปีหน้ามาดาม Ping เนี่ยอาจจะกลายมาเป็นตัวละครให้เราเล่นได้ก็เป็นไปได้ พูดถึงมาดาม Ping เนี่ยขอแถมอีกสองคนแล้วกันนะก็คือเจ้าบงการภูผาที่เป็นนกสีน้ำตาล แล้วก็เจ้าดับจันทร์ตะวันฉายที่เป็นกวางที่เป็นแก๊งเซียนของลิเว่เหมือนกันนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยสองตัวนี้ก็ได้มีร่างคนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เป็นร่าง NPC ที่ตัวประกอบมากนะ <laughs> โอ้ยอย่างเศร้า คนฮือฮากันมากว่าทำไมมันถึง NPC ขนาดนั้นนะกับเซียน2เซียนนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตทาง HoYoverse จะมีการปรับแก้อะไรกับทั้ง2ท่านเซียนนี้หรือเปล่า แต่ดูลักษณะแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์จะเป็น NPC ตลอดไปนะฮะ ก็นี่แหละคืออันดับ 6 นั่นเองในตัวละครที่ควรจะเป็นตัวละครที่เล่นได้ ไม่ใช่ NPC นะฮะ ไปต่อที่ลำดับที่5นะครับตัวนี้เนี่ยเอาจริงโอกาสที่เล่นได้ผมว่าไม่เยอะแต่ถ้ามาเนี่ยน่าสนใจสุดๆก็คือ Katheryne นั่นเองเป็น NPC ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่แผนกต้อนรับของกิลด์นักผจญภัยเราจะเจอเธอได้ทุกสำนักงานของกิลด์ที่อยู่ในแต่ละประเทศในแทเวตซึ่งเราก็น่าจะคุ้นเคยหน้าเธออย่างดีเลยเพราะเจอหน้ากันทุกวันต้องไปรายงาน quest ประจำวันด้วยนะและ Katheryne เนี่ยมีเหมือนกันหลายคนทุกคนทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับเหมือนกันซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเจตจำนงและความทรงจำที่เป็นอิสระไม่ผูกติดกันแต่สามารถส่งข้อมูลให้กันได้อยู่ แล้วก็มีข้อมูลมาแล้วว่า Katheryne เนี่ยอาจจะเป็นหุ่นยนต์หรืออาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตประดิษฐ์บางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาดูได้จากรูกุญแจที่อยู่หลังคอของเธอ คือนอกจากไพมอนเนี่ยก็มีคุณ Katheryne นี่แหละที่เราเจอทุกวันเลยนะคอยให้คำแนะนำมอบ quest ให้กับเรามาตั้งแต่ต้นเกมและด้วย character ของ Katheryne เนี่ยมันมีความลับอยู่นะว่าสรุปแล้วเธอเป็นใครอะไรกันแน่มีที่มาเป็นยังไงและดูน่าสนใจด้วยถ้าเธอกลายเป็นตัวละครที่เล่นได้ภายในเกมก็ไม่แน่อาจจะเข้ามาในวันหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีตัวละครที่เป็นคนสร้าง Katheryne มาอีกทีนึงเนี่ยอาจจะเป็นนักสร้างหุ่นยนต์บางอย่างเนี่ยเข้ามาเป็นตัวละครที่เล่นได้ก็เป็นไปได้เช่นกัน ต่อไปเป็นอันดับที่4นะครับ NPC คนนี้เนี่ยเป็น NPC ที่ถ้ามีคะแนนโหวตความเห็นใจจากมหาชนหรือคะแนนความสงสารจากผู้เล่นเนี่ยบอกเลยว่าติดอันดับ top ๆแน่นอนนั่นก็คือ Glory นั่นเองเป็น NPC ที่อยู่ที่เมืองมอนสเตดที่พอไปคุยกับเธอเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเธอตาบอดนะมีผ้าพันตาไว้แต่ประสาทหูเธอนั้นดีมากๆแต่ด้วยความที่เธอตาบอดเนี่ยเธอก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสจะคุยกับใครมากเท่าไหร่พอเราเข้าไปคุยด้วยเนี่ยเธอก็เลยตื่นเต้นที่จะคุยกับเราและเรื่องราวของ Glory นั้นผมว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าสงสารและน่าหมั่นไส้มากนะ <laughs> ก็คือเธอจะรอกอดวินอยู่ที่นี่เสมอเพื่อขอพรให้ระหว่างทางที่กอดวินซึ่งวงเล็บน่าจะเป็นแฟนของเธอนะให้กลับมาอย่างปลอดภัยจากการออกไปสำรวจนอกเมืองนั่นเองนะแต่ความจริงเนี่ยคือแฟนของเธอกอดวินเนี่ยไม่ได้เดินทางออกไปสำรวจแดนไกลตามที่ Glory เข้าใจแต่ว่าเดินวนเวียนอยู่หน้าเมืองมอนสเตดแค่นั้นเองเพราะเขาตกขบวนฮะแต่ด้วยความกลัวเสียหน้ากอดวินก็เลยไม่กล้าบอกความจริงกับ Glory แล้ว Glory ก็คือเฝ้ารอคนที่เธอรักเนี่ยทุกวันทุกวันโดยเข้าใจว่าออกไปเผชิญแดนไกลสุดๆคือเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โหอย่างที่เล่าไปคืออึดอัดมากๆอย่างไรก็ตามถึงเธอจะตาบอดเนี่ยเธอก็มีความสามารถพิเศษอยู่นะก็คือประสาทหูของเธอนั้นดีมากในตอนที่มีลมพัดผ่านไปหูของเธอเนี่ยเธอสามารถสร้างภาพขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะเอาจริงคุณสมบัติของ Glory เนี่ยสมควรจะได้ vision มากๆเพื่อช่วยให้เธอได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นและช่วยทดแทนการมองเห็นของเธอหรือไม่ก็เป็นฮีโร่ตาบอดแบบเดร์เดวิลไปเลยก็ได้นะ <laughs> ก็นี่แหละอาจจะด้วยคะแนนสงสารก็เลยมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยโหวตว่าอยากให้ Glory เป็นตัวละครที่เอามาเล่นได้นั่นเองนะก็นี่คืออันดับที่4ในคลิปนี้นะครับ ไปต่อที่อันดับที่3นะก็คือ Liben นะ NPC ที่ปรากฏตัวเฉพาะในกิจกรรมร้านสินค้าหายากเท่านั้นเป็น NPC ที่น่าจะมีแต่คนชอบอันดับต้นๆของเกมเลยเพราะว่าเวลาลุงแกมาทีไรเนี่ยโอ้โหมาแจกเพชรฟรีให้กับผู้เล่นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนื้อเรื่องของ Liben คร่าวๆก็คือในกิจกรรมร้านสินค้าหายากครั้งแรกเนี่ย Liben เนี่ยแนะนำตัวเองกับเราว่าเป็นพ่อค้ารายย่อยที่โชคดีทำมาค้าขึ้นหลังจากที่ได้มารู้จักกับเหล่าเจ็ดดาราในเมืองลีเว่ก่อนที่จะไปทราบข่าวเหมือนวงในมาจากหนิงกวงว่ากำลังจะเกิดยุคเศรษฐกิจตกต่ำขึ้นกับโลกแทบแวดทั้งใบและเหล่าเจ็ดดาราผู้นำเมืองลีเว่เนี่ยกำลังร่างแผนการตัดสัมพันธ์กับกลุ่มฟาตุยโดยไม่บอกล่วงหน้าส่งผลให้ Liben เนี่ยเล็งโอกาสทำกำไรด้วยการกักตุนสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่เป็นปัจจัยสี่เอาไว้รอวันที่พอความสัมพันธ์มันหายไปปุ๊บเศรษฐกิจเริ่มฝืดก็ค่อยเอาออกมาขายและขอให้นักเดินทางเนี่ยมาช่วยในการกักตุนสินค้าประเภทดังกล่าวโอ้โหร้ายมาก อย่างไรก็ตามต่อมา Liben ได้มารู้ทีหลังว่าหนิงกวงเนี่ยจงใจปล่อยข่าวลือนั้นให้ตัวเองรู้เพื่อดัดหลังวิธีการค้าขายแบบเอารัดเอาเปรียบของตัวเองอ้าวสุดท้ายโดนเหลี่ยมนะจนกระทั่งหมดตัวไม่เหลือเงินทองที่ลงทุนไปเลยส่งให้ Liben เนี่ยก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ไปประเมินวิธีคิดของตัวเองใหม่ด้วยนะโอ้ my god น่าสงสารมากล้มละลายหลังจากนั้นลุง Liben ก็ปรากฏขึ้นในกิจกรรมร้านสินค้าหายากมาเรื่อยๆและความพิเศษทุกครั้งที่ลุง Liben ปรากฏตัวก็คือแกจะเหมือน spoil เนื้อเรื่องเมืองต่อไปให้เรารู้แบบนิดหน่อยนั่นเองนะฮะซึ่งมีคนคิดว่าคุณ Liben เนี่ยเป็นตัวละครที่ควรจะมาเล่นได้เพราะว่า character การออกแบบของ Liben เนี่ยมันแตกต่างจาก NPC ตัวอื่นอย่างชัดเจนมีคนเอาไปคอสเพลย์เยอะมากๆนะธีมสีต่างๆการแต่งตัวคือทรงผมก็กินขาดแล้วอะแล้วก็เป็น NPC ที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจด้วยเป็นพ่อค้าพเนจรคอยเดินทางไปขายของตามเมืองต่างๆก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่จะกลายมาเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้นั่นเองนะฮะ เดินทางมาถึงอันดับที่2ของเราผมบอกเลยตัวนี้นะโหหลายคนบอกเลยว่าทำไมมันเขาไม่เข้าตู้สักทีก็คือ Rana นั่นเองเป็น NPC ที่เมืองซูเมรุนะฮะเธอมีหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ช่วยนำทางนักเดินทางไปยังเมืองซูเมรุพร้อมกับรักษาระบบนิเวศของป่าไม้ในซูเมรุในเรื่องของเธอเนี่ยก็ประมาณว่าตอนที่เราเจอกับเธอครั้งแรกเธอกำลังสู้กับเห็ดอยู่นะแล้วเราก็เข้าไปช่วย Rana เนี่ยก็เลยขอบคุณนักเดินทางและพาเราไปยังหมู่บ้านหลังจากนั้นเนี่ย Rana ก็ได้ขอร้องเราให้ไปช่วยกำจัดแดนมรณะในป่าแต่อยู่ดีๆระหว่างที่เรากำลังวางแผนกำจัดแดนมรณะอยู่ในป่านั้นมีเด็กคนหนึ่งจากหมู่บ้านวิ่งเข้าไปในถ้ำเราเนี่ยก็ตามเด็กคนนั้นไปแล้วไปเจอกับแดนมรณะอีกแห่งหนึ่งที่รายล้อมไปด้วย monster และตอนนั้นเอง Rana ได้พุ่งเข้ามาเพื่อช่วยเด็กคนนั้นเอาไว้การช่วยเด็กคนนั้นสำเร็จแต่อย่างไรก็ตามการสัมผัสกับแดนมรณะเป็นเวลาสั้นๆทำให้ Rana ถูกมรณะกัดกร่อนนั่นเองนะเอาจริงอันนี้เป็น quest ใหญ่ quest ยาวเลยนะเพราะว่าคนที่มาช่วยทำให้ Rana เนี่ยหายจากอาการถูกมรณะกัดกร่อนเนี่ยก็คือเหล่า Aranara นั่นเอง Aranara เนี่ยก็ได้บอกเราว่าการที่จะรักษา Rana ได้นั้นมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเบจานะครับหลังจากนั้นนักเดินทางเนี่ยก็ได้ออกไปตามหาเบจาเนี่ยจากเหล่า Aranara โอ้โหเดินทางมากมายหลายที่ทั่วทวีปซึ่งกว่าจะได้มาบอกเลยว่าบ่อน้ำตาแตกไปหลายรอบมากแล้วเมื่อนักเดินทางได้รับเบจามาเนี่ยซึ่งถ้าเล่าว่า quest มีอะไรบ้างนี่ก็คงไม่จบภายในวันนี้นะก็ได้นำมันมาช่วย Rana และจากนั้นเองเธอก็ฟื้นมาจากอาการโคม่าครับและได้พบกับ Aranara ซึ่งทั้งสองเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กๆแต่พอ Rana โตขึ้นมาเนี่ยก็ได้ลืมเรื่องนี้ไปเพราะมองไม่เห็น Aranara แล้วและทั้ง Rana กับ Aranara ก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งและระหว่างนั้นเองก็เกิดสิ่งที่น่าเหลือเชื่อขึ้นก็คืออยู่ๆมี vision ธาตุไม้ปรากฏบนเอวของเธอนะฮะอันนี้อย่าง peak ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยได้รับการยอมรับจากเหล่าทวยเทพทำให้เธอไม่ต้องกลัวมรณะกัดกร่อนอีกต่อไปเพราะมนุษย์ที่ถือครอง vision เท่านั้นจะสามารถต้านทานพลังสังหารของแดนมรณะได้ก็ต้องบอกว่าคุณสมบัติคู่ควรนะเพราะว่าก่อนได้ vision เนี่ย Rana ก็เป็นเพียงคนธรรมดาแต่ว่าเธอเนี่ยอยากจะปกป้องเด็กๆและคนในหมู่บ้านของเธอด้วยความเต็มใจอย่างตอนนี้เธอเห็นเด็กเอลแทมเนี่ยติดอยู่ในแดนมรณะเธอก็ไม่ได้ลังเลเลยที่จะเข้าไปช่วยเด็กคนนี้จนตัวเองเนี่ยเกือบตายและเนื้อเรื่องใน quest ของ Rana กับ Aranara เนี่ยก็ดีมากๆถึงแม้ว่ามันจะยาวมากก็ตามก็เป็นหนึ่งใน NPC ที่หลายคนมากๆทั้ง commu ในไทยและต่างประเทศเนี่ยอยากให้เธอเป็นตัวละครที่เล่นได้มากๆเพราะเนื้อเรื่องมันดีมาก1และ2คือเป็น NPC ตัวเดียวในเกมเลยมั้งที่มี vision นะและเราเนี่ยเห็นฉาก cutscene ที่ vision มันโผล่มาด้วยตาตัวเองเลยด้วยจาก Rana นี่แหละเพราะฉะนั้นโอ้คู่ควรมากก็อันดับที่2ในคลิปนี้ไปเลยจะว่าไปแล้วใครเป็นอันดับที่1เลยเนี่ยอันดับที่2คู่ควรขนาดนี้ อันดับที่1นะเป็น NPC ที่ฮิตและสวยที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ว่าโอ้โหเนื้อเรื่องนี้ก็ขมขื่นเข้มข้นไม่แพ้ตัวละครที่เล่นได้เอาจริงใช้คำว่ามากกว่าตัวละครที่เล่นได้บางตัวอีก ก็คือคุณ Jeht นั่นเองนะเป็น NPC ที่มีเนื้อเรื่องความเป็นมาที่ดีมากๆ เป็น quest โลกที่ยาวอันนึงในเกมเลย แล้วมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยชอบเธอมากๆสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Jeht คนนี้เนี่ยเธอเป็นใครมีความเป็นมายังไงจะสรุปคร่าวๆให้แล้วกัน เพราะทั้ง quest ทั้งเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยมันยาวมากๆ ถ้าใครไม่อยากโดน spoil เนี่ยกดออกไปก่อนได้ แต่ผมคิดว่า quest นี้มันผ่านมานานมากแล้ว ก็น่าจะเล่าคร่าวๆได้ เรื่องมันมีอยู่ที่ว่านักเดินทางเนี่ยถูกวานให้ไปตามหาเธอสัตว์ที่เป็นนักวิชาการนะเราก็เลยได้ไปรู้จักกับ Jeht ซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อชื่อจาเบเอล แล้วก็คือแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ Jeht ยังเด็กแล้ว เราเนี่ยกับพ่อของ Jeht เนี่ยแล้วก็ตัวเธอเองเนี่ยก็ไปสำรวจซากปรักหักพังในทะเลทรายด้วยกัน หลังจากสำรวจไปสักพักผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาทะเลาะกันบ้างร่วมมือกันบ้าง ในที่สุดแก๊งนักเดินทางเจเบรล Jeht และเธอสัตว์ที่เป็นนักวิชาการเนี่ยก็ได้พบกับสิ่งที่เขาตามหา แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทำให้พ่อของ Jeht เสียชีวิตไปในเหตุการณ์นั้น มีเพียงแค่ขวานของพ่อเธอและบันทึกของแม่เธอเท่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่ และ quest นี้ก็จบลงพร้อมกับความเศร้ามากๆของ Jeht ที่ไม่เหลือใครแล้วในชีวิต ซึ่งวันต่อมาเนี่ย Jeht ก็จะฝากจดหมายให้กับ Katheryne ส่งต่อให้กับเรา โดยใจความเนี่ยก็จะบอกไว้ว่า ตอนนี้เธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับเผ่าทานิสแล้ว แล้ว Jeht ก็เชิญเราไปที่นั่น เพื่อเราจะได้ไปพบกับผู้นำเผ่าที่มีชื่อว่าบาเบล ที่ตอนแรกเนี่ยได้ต้อนรับเราอย่างดี หลังที่เจอกับ Jeht เนี่ยเธอก็อธิบายว่าเธอต้องการค้นหาโอเอซิสนิรันดร์เพื่อที่เธอจะได้นำของที่ระลึกของพ่อแม่เธอไปไว้ที่นั่น เพื่อได้ให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย แต่พอทั้งสองมาถึงโอเอซิสนิรันดร์กว่าจะมาถึงเนี่ยโดนคนในเผ่าเดียวกันกับเพื่อนสนิททรยศหลอกใช้แต่ Jeht เนี่ยก็ได้ฆ่าพวกนั้นไปหมดเลยนะฮะเอาง่ายๆคือเผ่าทานิสเนี่ยเป็นเผ่าอันตรายนะเผ่าสุดเหลี่ยมนะฮะพอเรากลับมาเนี่ยบาเบลผู้นำของเผ่าเนี่ยก็มาบอกเราอีกว่า Jeht เป็นคนทรยศของเผ่าพยายามจะฆ่าเรา แล้วก็พยายามปั่นให้เราสู้กันเองนะแต่พอเราได้คุยกันนะว่าทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจผิดจากการที่โดนบาเบลหลอกใช้ก็เลยทำให้ Jeht เนี่ยโกรธมาก สุดท้ายเนี่ยเราและ Jeht เนี่ยก็ได้ไปเผชิญหน้ากับบาเบลนั่นเอง บาเบลก็ได้ยื่นข้อเสนอไปว่าระหว่างนั้นเดินทางกับเผ่าทานิส Jeht เธอจะเลือกอะไร Jeht ก็เลยตอบไปแบบไม่ลังเลนะเพราะไอ้เผ่ามันทรยศเราอยู่แล้วนะก็บอกว่าอยู่ข้างนั้นเดินทางไงล่ะคือต้องบอกว่าใน quest ในเรื่องนี้เนี่ย Jeht มองบาเบลก่อนนะเนี่ยเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเลยนะแต่เหมือนโดนคนที่ตัวเองไว้ใจเนี่ยหักหลังเลยหลังจากนั้นเผ่าทานิสที่นำโดยบาเบลก็ได้เปิดศึกกับเราและ Jeht จนนำมาถึงวลีในตำนานของ Jeht ก็คือการล้างคอกหมานั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่านักเดินทางเนี่ยเป็นนักสู้ที่เทพที่สุดในแทเวตด้วยพลังแห่งอาวุธขั้นเทพที่สุดในเกม ก็คือดาบโดเบลดนั่นเองนะ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูคลิปอาวุธในตำนานนะก็ลองไปย้อนดูได้นะคือแน่นอนว่าถ้าบวกกันเนี่ยเราไม่แพ้อยู่แล้วนะสรุปเหตุการณ์เราจากนั้นก็คือเจอกันนักเดินทางเนี่ยได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เผ่าทานิสจนไม่เหลือใครเลยในนั้น และบาเบลหัวหน้าเผ่าก็ได้ถูก Jeht สังหารไปเป็นคนสุดท้าย หลังจากจบเรื่องเนี่ยนักเดินทางกับ Jeht ก็ได้เดินมาจากที่นั่น ซึ่งใจจริงคือตัว Jeht เองก็บอกว่าอยากจะเดินทางไปกับเราด้วย แต่กลัวจะไปเป็นตัวถ่วง ก็เลยขอบคุณเราและจากเราไปตรงนั้นเลยโดยบอกว่าหวังว่าจะได้พบกันใหม่ อันนี้เล่าสั้นๆกันเลยขึ้นบ้างนะซึ่ง quest จริงมันยาวและรายละเอียดเยอะกว่านี้ มันจะมีเรื่องของยินมาเกี่ยวข้องด้วย ใครอยากรู้เนี่ยก็สามารถไปเล่นเอง หรือหาดูตาม YouTube ก็ได้ บอกเลยว่ามีครบทุกอารมณ์จริงๆนะฮะซึ่งอย่างว่าเนื้อเรื่องมันดีมากดีพอๆหรือดีมากกว่าตัวละครที่เล่นได้หลายตัวเลย จะมีคนไปทำแอนิเมชันสั้นๆออกมาให้เราดูเลยทีเดียว ยอดวิวเป็นล้านวิวเลยนะและนิสัยของเธอเนี่ยก็เป็น NPC ที่มีนิสัยกล้าหาญรักเพื่อนรักครอบครัวใครดีมาก็ดีกลับใครร้ายมาก็ได้กลับ และมีมุมที่น่ารัก และเธอชอบเราด้วยนะมีจังหวะหนึ่งที่ขึงเราด้วย ซึ่งคือน่ารักมากๆและเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของตัวละครที่เล่นได้ในเกมนี้นะคือต้องมีใจให้เรานิดหน่อยนะ และเชื่อหรือไม่ว่า Jeht เป็น NPC ที่มีคนชื่นชอบเยอะมากๆ ดูได้จากวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเพจ Genshin Impact Official ได้โพสต์ภาพของ Jeht ซึ่งเป็น NPC นะมามอบของขวัญให้กับนักเดินทางในวันวาเลนไทน์พร้อมกับนาเวีย ซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นได้ ปรากฏว่ายอดไลค์ยอดแชร์ของโพสต์ของ Jeht เนี่ยเยอะกว่าของเนเวียอีก what ซึ่งยืนยันได้เลยว่า Jeht เป็น NPC ที่มีคนชอบเยอะจริงๆนะและในคอมเมนต์เนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าอยากให้ Jeht กลายมาเป็นตัวละครที่เล่นได้ เพราะการออกแบบหน้าตาอะไรต่างๆดูสวยดูดีหมดเลยนะคือทุกอย่างองค์ประกอบครบถ้วนสำหรับ Jeht หมดเลยนะคือโมเดลดีมากๆอยู่แล้ว ปรับนิดหน่อยคือลงตู้กาชาได้เลย ขาดแค่ vision ธาตุอะไรกับอาวุธให้เขาหน่อย แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เอาอันดับที่ 1 ไปเลยกับ NPC ที่ควรเป็นตัวละครที่เล่นได้ มากที่สุดในเกมเลยนะฮะ นี่แหละก็คือ 6 NPC ที่ควรได้เป็นตัวละครที่เล่นได้มากที่สุดในเกม Genshin Impact เพื่อนๆทุกคนมีตัวละครไหนในใจอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นกันนะฮะ ถ้าวันหนึ่งมี1ใน6ตัวละครในคลิปนี้มาเป็นตัวละครที่เล่นได้จริงแล้วก็โอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะฮะ ก็มาลองดูกันว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือจะเป็นตัวละครตัวอื่นในคอมเมนต์ของใครหลายคนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้lakoiก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะ และอยากดู topic ไหนอีกในช่องlakoiเกี่ยวกับเกม Genshin Impact หรือ Honkai Star Rail เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะอย่างเช่นคลิปนี้เองเนี่ยก็มาจาก1คอมเมนต์หนึ่งในก่อนหน้านี้เช่นกันที่เอามาประกอบนะครับสำหรับวันนี้lakoiก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย